วันนี้ครูออฟ วันนี้ออฟสอนเนี่ยวันนี้ออฟสอนนะ
คือแบบว่าดูแบบ คือมันแน่นปุ๊บผมสั่งไม่ รับส่ง
ชอบเวลาไปโอเวอร์เฮดมาก ตัวใหญ่แล้วทำไม
ดูดี
มันขึ้นเร็วนะออฟมันขึ้นเร็วเมื่อก่อนตอนเรียนมหาใหม่ๆป้องแป้งป้องแป้ง
เลย
เอาย่าไปแล้วเรา
แพ้
เฮ้ย
ทีไร
อย่างน้อยก็เกือบชนะ โอ้ยท็อปได้น้ำอีกแล้วนะ เบาหวานนะท็อประวังเบาหวานนะ
โดนแล้ว
ท็อปดีนะพี่
แก๊ปพี่ใช่ไหม
พี่เดี๋ยวไปแข่งนู้นเลย
อ๋อโอเคโอเค
นะเอาพูดถึง ยันไล อาทิตย์หน้านี่
รอบประเทศที่ไหนพี่
นะ
รอบประเทศที่ไหน
อินเดียไหมอ่ะ
รอบประเทศที่ชลบุรี
เนี่ยชนเอง
จุนรู้ยังไงว่าพี่ต้องเข้าภาค
เอาข่าวลารอบประเทศ
เฮ้ยจุนแต่ว่ารอบภาคเนี่ยนะพี่ตกรอบมาแล้ว2 ปีนะ พี่ตกปีนี้เข้าไหม
ปีนี้มา
ปีนี้มาแล้วนะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ พี่จะพาพี่เหรียญไปด้วย มิก ดับเบิลเฮีย
นี่ของใครนี่
ของใครอ่ะ
ฮัลโหล เดี๋ยว
ได้ ครับ เดี๋ยวต้องจัดให้พี่คู่จุนนักเรียนนะ
ได้พี่ เดี๋ยวตรงข้ามผมเลย
เอ้ย ได้ดีเลยดีเลย
เดี๋ยวแค่ตีสามเลย
เฮ้ย
ไม่ได้ลงแชมป์แล้วไปตีแบบซีซัวไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวนี้
นั้นถ้าคู่พี่วันนั้นเอสบวกแชมป์ไปแล้ว
ถ้าโปกับเปลี่ยนสิงคโปร์
ไอ้ใหญ่ ซึ่งพอเวลาแบบมันอยู่หน้าก้าวเขาก็
กระโดดสูง
กระโดดสูงแล้วก็มัน
เก่ง
แล้วมันตกพอไปยืนแบบซ้ายก่อนใช่ไหมมันต้องก้าวไปก้าว
ล่าเหมือนมีลงเลยเหรอ มี
เร็ว
เร็วทำหมด
น่าจะอายุเขาไหมน่าจะอายุเขาไหมหรือว่าเด็ก
อาวุโส
40 กว่า
กว่า
40 กว่านะ
รู้จัก
น่าจะ40 กว่าแต่ตีดี
แต่พี่ว่าจุดเอาอยู่อะ
โอ้จุนเอาอยู่
เออพี่ดูจากคลิป จุดน่าจะเอาอยู่เนี่ย แต่ได้ว่าจุดไม่ได้อยู่สายนี้ใช่ไหม
จุดไปมือสูงกว่าไอ้จุดอายุแล้ว เขาลงที่โปรอ่ะเขามาลงรุ่นพี่ไง
โคบอลเตไม่ใช่ด้วย มาเลยมาเลย
เขา
ผู้เขา
น้องเก่งอ่ะ
ตีเลย
เขา
น้อง ของคุณเอง
ต้อง
สนามโกพี่ว่าแล้วไม่นาน
เขา
ไม่เก่ง
เล่นดีน้องที่เก่งก็เล่นดีโปร
ผ่าน
ดี
ผ่านจุดไม่ได้เลย
ยากยากยาก
ไม่มีทางไหนผ่านจุดได้
ลูกนี้ของจุด
ความหล่อความอะไรจุดกินผ่านหมดเลย
เจอลูกนี้จุดรอลูกนี้ว่า
ความหล่ออะไรก็
ทำ10 ลูก
สู้จุดไม่ได้
ไม่แต่ลดน้ำหนักไปไหน
โอ้ก็ถือว่า
หนักเท่าไหร่อะ อุ้ย
ก็ล่าสุดที่ผมชั่งตอนนั้นก็78แล้ว
อุ้ยเจ้าพี่ตอนนี้เลยนะ
กินเยอะแล้วหลังๆว่าจะกลับมาลดแล้ว
กินไปแบงค์เยอะๆนะ หมอก็บอกแล้วว่าอย่าให้มันติดอย่าให้มันรับอย่าให้มันหย่อนเพราะถ้าหย่อนแล้วเดี๋ยวมันเรื้อรังเป็นเรื่อง
เขาเลยไหม
ไป ไหนที่สุราษฎร์นั่นเหรอ
ไปไม่เนี่ยนคร
อ๋อ ตุ้งสูง
ทุ่งสงนะ
ไม่ได้ไป
ไม่
เลี้ยงลูกอยู่
ไม่อยู่เลย
ไม่ใช่นครเลยใช่ไหมนคร
วันอะไรรักเลย
วลัยลักษณ์
ถ้าไปต้องหยุดการ
แต่ว่าลัยลักษณ์เขาก็ไปกันเยอะอยู่ แล้วเขาไปสุราษฎร์เป็นยังไงกันบ้างอ่ะ
ก็
ไปสุราษฎร์
ไม่สุราษฎร์อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณแก๊ป ได้ ได้ที่ไหน
บอส
เดี๋ยว
กับพี่วายพี่วายกับใครพี่ไอใครจำไม่ได้
ที่สองที่สามก็ใช้ได้อยู่นะ <laughs>
ไป
เขาไปแข่งหลังจากเพนกวินแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อมันก็ไปแข่งเพนกวินวันนั้นแหละแล้วไปแข่ง
ไม่ ไปอะไรอ๋อใช่ใช่
อาทิตย์เดียวกันนะมันตรงกัน
มันคนละที่กัน
อ่า
แต่พี่วายเก่งมากเลยพี่วายในปีนี้เป็นปีโตเลยช่วยมากน่าจะมากที่สุดนะพี่วายนะ
น่าจะเยอะกว่า
วายได้เยอะมาก
เฮ้ยวันไหนเดี๋ยววันอาทิตย์ไปทำไปชวน ไปเลี้ยงห้องไปเลี้ยง ไปชวนพวกไอ้พวกไปอะไร
ไม่มาวันนี้
ไม่ทำ
วันนี้เรามีแล้วแฟนไปเยอะ
ได้ไอ้ชวนบอล
เดี๋ยวค่อยบอกนะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
ดูคืนเนี่ย ดูคืนเนี่ย
นั่นแหละ
เลือกได้เลย
เออ
ขายังไม่ทำงานเครื่องยังไม่ร้อน
แต่ว่าเกมหน้าก่อนนะมีอย่างที่บอก นะ ส่งตีตอนไหนก็ได้ตีได้ถึงเที่ยงคืน